คุณผู้ชมครับที่ฉะเชิงเทรามีน้องอายุ 15 ปีคนหนึ่งก็วิ่งออกกำลังกายตามปกติแหละครับแต่ปรากฏว่าไปเจอกะโหลกปริศนาสาวผมแดงครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งตรวจสอบว่ากะโหลกที่เจอเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับตอนนี้เร่งคลี่เลยนะครับคลี่ปมปริศนาแล้วก็ตามหาให้ได้ว่านี่คือกะโหลกของใครครับตำรวจสภ.แสนภูดาษอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราลงพื้นที่ไปกับกองพิสูจน์หลักฐานไปพบถุงดำ2ถุงครับอยู่ในสภาพฉีกขาดกระจัดกระจายเลยก็คาดว่าน่าจะถูกหมาเนี่ยไล่แทะครับจุดที่พบมีผ้าขนหนูสีชมพู1ผืนพันอยู่กับกะโหลกศีรษะมนุษย์เพศหญิงมีหนอนเนี่ยไต่ตามกะโหลกเลยครับแล้วมีเส้นผมสีแดงบริเวณกะโหลกด้านขวามีรอยแตกเป็นรูกว้างประมาณ10 เซนติเมตรคาดว่าโดนของแข็งทุบตีครับ
แล้วก็วันนี้ทีมข่าวของเราน้องหนึ่งอรรถพลก็ลงพื้นที่ไปยังจุดที่พบหัวกะโหลกนี่แหละ จุดนี้เนี่ยทางทีมข่าวบอกว่าค่อนข้างจะเปลี่ยว แล้วดูนะคุณผู้ชมสองข้างอ่ะมันเป็นป่ารกร้าง ชาวบ้านบอกว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมีทั้งคนในพื้นที่คนต่างพื้นที่ใช้สัญจรไปมา มีแคมป์คนงานประเทศเพื่อนบ้านอยู่แถวนี้ด้วย กลางวันเนี่ยก็พอมีคนแต่กลางคืนมันเปลี่ยวมันเงียบเลย มีข้อมูลสำคัญจากชาวบ้านอีกคนที่เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่าถ้าย้อนไปเดือนก่อน 28 เมษายนที่ผ่านมา ตอนนั้นเนี่ยเขาผ่านตรงนี้แล้วเห็นกล่องกระดาษแพ็คอย่างดีแล้วนะคุณผู้ชม แล้วมันตกอยู่กลางถนน ตอนนั้นผมก็ผ่านไปอ่ะก็ไม่ได้เอะใจอะไร จนเมื่อวานเนี่ยมาดูข่าว เฮ้ย นี่มันแถวบ้านเรา พบกะโหลกผู้หญิงผมแดง ก็เลยย้อนนึกไปถึงเหตุการณ์วันที่ 28 เมษายนว่าไอ้กล่องที่เห็นเนี่ย มันอาจจะมีหัวกะโหลก มีศีรษะคนอยู่ในนั้นหรือเปล่า แล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวเขาเองแล้วหลายคนนะคะ
ครับ
สัญจรผ่านจุดนี้พูดเหมือนกันว่ามันได้กลิ่นเหม็นแปลกๆ ไม่รู้กลิ่นมาจากไหน แล้วก็ผ่านไปหลายสัปดาห์กลิ่นนั้นมันก็หายไปค่ะ
กลัวไหมทีนี้
มาก
อืมกลัวอะไรทีนี้
ก็กลัวทั้งคนทั้งผีอะไร
อืมอืม
เพราะว่ากลางคืนเนี่ยเราผ่านมันเส้นนี้มันเปลี่ยวใช่ไหม
ครับ
ถ้าแบบว่ามีคนยืนอยู่หรืออะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่ากลัว
ที่
คือมันมาอยู่ในถุงดำแต่ถุงดำมันฉีกขาดออกแล้วครับ
ครับ เออ
แล้วเป็นถุงผ้าห่อครับผม
ครับ
ที่
อ๋อ
คร่าว
ครับก็คือน่าจะเป็นหมาคาบมา
ๆหมาคาบมาครับ
อืมตรงนี้มันมีหมู่บ้านคนใช่ไหมพี่คนอาศัยอยู่
ก็จะมีอยู่เกาะนู้นเยอะครับ
อืม
ครับผมตรงนี้มันจะห่างๆจากหมู่บ้านนิดนึง
อ่า
กลางคืนดึกๆก็เงียบ
นี่คุณหนึ่งอรรถพลลงพื้นที่ไปตอนกลางวันเปลี่ยวขนาดนี้คุณปุ้มคุณผู้ชมลองคิดดูถ้าเป็นกลางคืนจะเปลี่ยวขนาดไหนนะครับทีมข่าวได้เบาะแสเพิ่มเติมจากเพจ
ค่ะ
e m o i V+ นะครับแจ้งว่าคนหายเป็นผู้หญิงอายุ 43 ปีทำงานอยู่ที่พัทยาครับลักษณะผมเนี่ยเป็นสีแดงทองมีรอยสักที่หน้าอกหายตัวไปประมาณ1 เดือน ถ้าฟังแบบนี้มันก็มาประกอบกันได้มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะเพราะว่าอาจจะศพเนี่ยมาทิ้งจุดนี้ประมาณสัก1 เดือนพอดีเลยอะเหลือแต่กะโหลกแล้วอะนะครับเบื้องต้นตำรวจสภ.แสนภูดาษที่ฉะเชิงเทราพื้นที่เกิดเหตุก็ประสานไปยังสภ.เมืองพัทยาแล้วนะครับเพื่อสอบปากคำชายผู้แจ้งเบาะแส
ค่ะ
ซึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายมิตร เคยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สภ.เมืองพัทยา บอกว่าญาติผู้หญิงของเขาเนี่ยหายไปเกือบเดือนติดต่อไม่ได้ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนนะครับ นอกจากนี้ตำรวจเตรียมสอบปากคำคนใกล้ชิดของหญิงสาวที่สูญหายตามที่นายมิตรไปลงบันทึกประจำวันไว้ แล้วก็จะเก็บ DNA ไปเทียบเคียง ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ เพื่อหาความเชื่อมโยงกับกะโหลกที่พบในพื้นที่ฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ